ผมขออนุญาตเพื่อนๆได้ขอบพระคุณเจ้าภาพเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาแสดงน้ำใจไมตรีอย่างเยี่ยมยอดกับพวกเราทุกคนที่มาในวันนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนผมห้องห้าที่เป็นวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยครับ คุณวิลาวันเหล่าสุวรรณครับ Happy Birthday ครับ คนเดียวตรงกับวันนี้พอดีครับท่าน และต้องขอบพระคุณเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งที่ได้กรุณาเสียสละในทุกสิ่งทุกประการในความสุขของเพื่อนๆและครอบครัวต้อนรับเพื่อนที่มาในวันนี้ เพื่อให้ครบถ้วน ผมขออนุญาตเรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่าน ได้กรุณายืนขึ้น เพื่อแสดงความอาลัยกับท่านคณาจารย์ของเราที่จากไปทั้งสิ้น สิบห้า ท่าน เพื่อนๆของเราที่จากไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน เป็นชาย ยี่สิบเจ็ด เป็นหญิง สิบ คน ขออนุญาตเรียนเชิญ กรุณายืนขึ้นเพื่อแสดงความอาลัยกับท่านคณาจารย์และเพื่อนผู้จากไปเป็นเวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ